จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะค่ะ วันนี้นะคะการจะชวนเพื่อนๆมาทำต้มซุปน่องไก่เล็กจ้า ค่ะ น่องไก่เล็กเล็กจริงๆค่ะ มองไม่เห็นเลยค่ะ วันนี้นะคะการจะไม่เน้นไก่มาก การจะเอาไก่ไว้แค่ประดับหม้อเฉยๆไปค่ะ วัตถุดิบที่การใช้ค่ะ แน่นอนค่ะ การก็จะจัดผักแบบเยอะๆ มันฝรั่ง2ลูก ปอกแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆชิ้นใหญ่ๆอะค่ะมะเขือเทศค่ะ การใส่ทั้งมะเขือเทศลูกเล็กลูกใหญ่เอาตามที่มีเลยค่ะ ประมาณ5ลูก หอมใหญ่1หัว หั่นแบบชิ้นโตๆแบบนี้ไว้เลย ทุกอย่างล้างทำความสะอาดให้ดีเลยนะคะ เตรียมไว้ค่ะน่องไก่เล็กหรือปีกท่อนบนนะคะของไก่ค่ะ มากน้อยตามความชอบนะคะ ของการซื้อมา1แพ็ค1แพ็คตอนนี้ราคาอยู่ที่49 บาท น่าจะสักประมาณ3ขีด มี6ท่อน6น่อง เตรียมไว้ค่ะ เครื่องที่จะใส่นะคะ อันนี้เป็นรากผักชีนะคะโอ้โห ต้นใหญ่โตมาก ต้นน่ากลัวมาก1รากค่ะ กระเทียม1หัว เป็นกระเทียมจีน พริกไทยขาวครึ่งช้อน นี่มันจะหอมตัวนี้ รากขึ้นช่ายล้างให้สะอาดเลยค่ะ แล้วก็ทุบๆ รากผักชีก็เหมือนกัน 3-4 รากใส่ไปนะคะ รากผักชีกันก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ทุบค่ะ ขึ้นช่ายหั่นท่อน นี่ค่ะ เท่านี้ค่ะ ไปค่ะ ไปลงมือต้มกันแบบหอมๆกันค่ะเนาะเมนูนี้เป็นเมนูคุ้นเคย แต่ว่าหลายบ้านหลายคน อ้าวลืม ช่วงนี้อากาศเย็นๆบางพื้นที่นะคะ ค่ะทำเมนูนี้ไว้ทานนะคะ โอ้รับรองค่ะ ชื่นใจแน่นอนจ้ะไปค่ะ ไปลงมือต้มกันค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ตั้งน้ำค่ะ น้ำประมาณ1 ลิตรครึ่งนะคะ ที่การใส่ลงไปค่ะ ตั้งน้ำให้ร้อนเลย รอน้ำร้อนเลยนะคะ ใส่เกลือค่ะ ประมาณ1ช้อนชา รอน้ำร้อนก่อน ต้มกันแบบง่ายๆ ต้มให้อร่อยเนาะ เมื่อก่อนกันต้มไม่เป็นอะต้มไม่อร่อยอะทำไมต้มไม่อร่อยเหมือนตามร้านข้าวแกงข้าวขายเงี้ยมันจะมีร้านอยู่ร้านหนึ่งการไปกินแล้วอร่อยมาก เป็นร้านของอิสลามเนี่ยค่ะเขาต้มซุปไก่หุยอร่อยหอมเชียการกินเสร็จแล้วกันก็จำไว้ แล้วก็มาสอบถามผู้หลักผู้ใหญ่ผู้รู้ผู้ต้มเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วลองมาต้มดูเฮ้ออร่อยอร่อยนี่เลยค่ะ เอามาแบ่งปันกันค่ะ การก็ไม่ใช่รู้นี่ว่าเขาไม่ได้ปรุงอะไรกันเยอะแยะมากมายเขาใส่แค่แบบว่านิดๆหน่อยๆก็อร่อยแล้ว คือหลักๆเลยอะต้มซุปเนี่ยมันก็อาศัยความหวานจาก วัตถุดิบที่เราใส่ลงไปอะเนาะจากผักอะค่ะ นั่นแหละค่ะน้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำร้อนน้ำร้อนใช่น้ำเดือดค่ะ การก็จะเอาไก่นะคะใส่ลงไป ค่ะต้มไปนะคะยังไม่ต้องไปคนยังไม่ต้องมาทำอะไรอะค่ะหลังจากใส่ไก่ไปแล้วเนี่ยปล่อยให้มันเดือดการเร่งไฟแรงสุดเลยค่ะให้มันเดือดขึ้นมาตอนนี้คือเดือดระยะแรกเราอยากจะให้น้ำซุปมันสีสวยชวนกินนะคะจะต้มแบบน้ำใสๆนี่ค่ะพอเดือดกระเพื่อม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 ขึ้นมาจากเบาๆแล้วก็เพิ่มขึ้นมาแรงๆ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 ขึ้นแบบนี้ค่ะเบาไฟลงค่ะ เบาไฟลงเหลือไฟกลางๆค่ะลดไฟลงนะคะให้เหลือไฟกลางค่ะนี่ประมาณนี้ค่ะจะให้เดือดตุ้มต่ำตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่แค่ประมาณนี้นะคะจะไม่ให้แบบพุ่งพรวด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 นี่เลยก็จะเห็นแบบเป็นฟองๆลอยๆขึ้นมาแบบนี้ไปหาทัพพีก่อนค่ะทะแดนทัพพีมาแล้วจ้า ค่ะช้อนฟองค่ะ <laughs> ทำกับข้าวไม่เคยเตรียมความพร้อม พอได้หม้อก็เอาหม้อตั้งพอได้ไก่เอาไก่ใส่แล้วก็วิ่งไปหาทัพพีอยู่ไหนเนาะอยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ยค่ะสนุกค่ะสนุกทำกับข้าวแบบสนุกนะ <laughs> ค่ะช้อนฟองออกค่ะ ต้มให้ไก่มันคายพวก อะไรนะเราล้างสะอาดวิธีล้างไก่อะค่ะการจะใช้วิธีการขยำเกลือขยำเกลือขยำแป้งมันนะในระยะแรก ขยำตอนที่ว่ามันยังแห้งๆยังไม่ต้องใส่น้ำเข้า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 ขยำขยำขยำล้างค่ะโอ้ยแล้วมันจะสะอาดหมดจดเลยนะมันก็ไม่ได้หมดแต่ทีเดียวพอมาต้มก็ยังเป็นฟองๆอย่างเงี้ยเพราะว่าเลือดในกระดูกอะมันออก เอาค่ะประมาณนี้ ไก่ก็สุกแล้วนะคะ สุกระดับหนึ่งมาค่ะเราจะใส่เครื่องทั้งหมดลงไปเลยค่ะ อันดับแรกก็จะใส่ พริกไทยค่ะรากสารพัดรากมีรากขึ้นช่ายนี่เลยรากผักชีรากเดียวเอาอยู่บอกเลยค่ะแล้วก็กระเทียมค่ะใส่ลงไป ต้มซุปอะเนาะมันจะต้มรวมกันทั้งหมดเลยให้มันเปื่อยนุ่มไปพร้อมๆกันเลยมันเป็นเมนูที่ทำง่ายกินง่ายนะจะบอกให้เพราะว่ามันไม่ต้องคิดอะไรมากไงใส่พร่วมรวมอะไรนะทีเดียวเลย <laughs> เคี่ยวให้มันเปื่อยได้ที่พร้อมกัน นี่เลยค่ะเสร็จไปด้วยกันเนี่ยค่ะ มันฝรั่ง ซื้อมา2หัวหัวก็ใหญ่ใหญ่ซื้อมา3หัวด้วยจริงๆจะใส่3แล้วเกรงใจน่องไก่ <laughs> น่องไก่มันน้อยเกินก็เรียกต้มซุปไก่นะโอ้แต่มันฝรั่งนี่เต็มหม้อเลยอ่ะเอ้าเรียกไม่ได้แล้วต้มซุปไก่ต้องเรียกว่าต้มซุปมันฝรั่งใช่ไหมคะ เอาไก่ใส่แค่ประดับ นี่ไงน้ำซุปก็จะใส่ๆประมาณนี้นะคะ แล้วการจะใส่ช้าทำไมเนี่ยฮะใส่ให้มันเร็วลงไปเลยเนี่ยค่ะใส่ลงไป หอมยงหอมใหญ่ใส่ลงไปเลยค่ะ หม้อการเบอร์อะไรเนี่ยมะเขือเทศด้วยโยนลงไปด้วย ใส่ไปทั้งลูกเลย ใครจะผ่าก็ผ่าได้นะคะทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยค่ะ การว่าใส่ทั้งลูกแบบนี้ไม่ต้องกรีดไม่ต้องอะไรเลยค่ะ แล้วก็ต้มไปเงี้ย มันดูน่ากิน ค่ะ การก็จะแอบใส่ผงปรุงรสค่ะ รสไก่นะคะ สักประมาณ1ช้อนชา ใส่ไปด้วย ปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวสักประมาณ3ช้อนก่อนนะคะ ใส่3ช้อนก่อน ใส่3ช้อนก็จะไม่เต็มทัพพีนี้ เพราะว่าทัพพีนี้เต็มทัพพีนี้เท่ากับ5ช้อนนะคะ นี่ค่ะ การก็จะเว้นพื้นที่ไว้เนี่ย3ช้อน <laughs> กะไว้ประมาณ3ช้อน เนี่ยค่ะ น้ำซุปมันก็จะเป็นแบบสีเหลืองทองขึ้นมาเลยนะคะ ส่วนต้นขึ้นช่ายใบขึ้นช่ายนะคะ การยังไม่ใส่ การเก็บไว้ก่อน ค่ะ การก็จะต้มเคี่ยวไปให้มันเดือดเห็นไหมน้ำซุปมันสวยเนาะเนี่ยมันมีการเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงต้องใส่มะเขือเทศทำไมต้องใส่หอมใหญ่ทำไมต้องใส่มันฝรั่งแล้วทำไมต้องใส่พวกรากพวกเนี้ยเห็นไหมสีมันสวยเขียวเหลืองแดงเห็นเปล่าเขียวเหลืองแดงขาวขาวเหลืองแดงเห็นปะ นี่เขียวเหลืองแดงเลยสีสันสวยงามชวนกินสุดๆไปเลยจ้ารสชาตินะคะอร่อยแน่นอนค่ะมันมาจากผักอะเนาะค่ะการจะเคี่ยวไปนะคะสักประมาณ20นาทีค่ะโดยไฟกระเพื่อมบึบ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 ประมาณนี้นะคะประมาณ20นาทีค่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะการกระต้มหอมตลบอบอวนทั่วบ้านทั่วช่องหมดแล้วค่ะนะคะนี่ ครึ่งชั่วโมงผ่านไปสังเกตดูเนาะมะเขือเทศนิ่มแล้วนี่ไงจำเป็นนะต้องใส่เป็นลูกๆอย่างเงี้ยพอเวลามันนิ่มมันดูน่ากินและการไม่ได้ไปทำอะไรมันเลยเนาะพอเวลาเราต้มมันได้ที่มันเปื่อยมันก็จะแตกมันก็จะแหกออกมา <laughs> มันก็จะแตกออกมามันก็จะปริออกมาเนาะมันก็จะมีความน่ากินแบบนี้ใส่ไปทั้งลูกเลยค่ะนะคะนี่ไก่เกยทุกอย่างเริ่มนิ่มหมดแล้วแล้วก็น้ำอีกอย่างหนึ่งงวดแห้งลงแล้วค่ะนี่อันดับสุดท้ายนะคะก็ยังไม่ได้สุดท้ายสักทีเดียวเนาะแต่ก็จะใส่ใบ ขึ้นช่ายค่ะลงไป ใส่ไปเลยค่ะการจะเคี่ยวต่ออีกสักประมาณ10นาทีนะคะ รสชาตินะคะใครชอบแบบรสชาติแบบนี้ก็ได้นะคะไม่ต้องปรุงเพิ่มมันก็จะมีความหวานความกลมกล่อมจากผักออกมานะคะค่ะมันก็จะมีความเค็มแบบเค็มไม่มากแต่มันมีความแบบหอมๆมีความกลมกล่อมนะคะพอเวลาจะทานนะคะถ้าจะให้ได้แบบรสชาติแบบไทยๆก็ให้บีบน้ำมะนาวแล้วก็ตบพริกนะคะทุบพริกอะค่ะใส่ลงไปมันก็จะได้รสชาติแบบไทยๆละ นี่ค่ะการจะเคี่ยวต่อนะคะให้การชอบไอ้ขึ้นช่ายอะให้มันนิ่มๆนะคะพวกการขึ้นช่ายอย่างเงี้ยค่ะแล้วการจะเคี่ยวต่อไปอีกสักประมาณ10นาที ต้มซุปมันต้องเปื่อยๆนี่ค่ะเบ็ดเสร็จนะคะหม้อนี้ค่ะเคี่ยวไฟรุมๆสลับแรงๆแบบนี้นะคะทุกอย่างเปื่อยนุ่มดีแล้วค่ะหรือใครอยากจะให้มันเปื่อยนุ่มมากกว่านี้ก็ได้ค่ะก็เพิ่มเวลาเคี่ยวเข้าไปนะคะรสชาตินะคะจะหอมๆมันรสชาติมันมีความหอมนะ มันก็จะออกแบบว่า ไว้มันเป็นน้ำซุปอะเนาะรสชาติไม่ต้องแบบ ไม่ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะไม่ต้องเจ้มจ้นมาก ก็จะได้ความหอมๆความหวานจากผักนะคะ ที่เปื่อยนุ่มแบบนี้ค่ะ นี่น่องไก่เปื่อยนุ่มสุกดีแล้วนะคะ มันฝรั่งก็นิ่มดีแล้วค่ะ น้ำซุปนะคะ น่าซดมากเลยค่ะ นี่ทุกอย่างเปื่อยนิ่มได้ที่แล้วค่ะ พอแล้วค่ะ นี่เลย อย่างที่กาญบอกอะค่ะ อยากได้รสชาติแบบไทยๆนะคะ ก็ให้บีบมะนาวลงไป แล้วก็ตบพริกอะค่ะพริกจินดาสีแดงอะมันจะสวยใส่ลงไป อันนี้ของการมีดงมีเด็กอย่างเงี้ยค่ะ กาญก็จะแยกหม้อไว้ค่ะ มันก็จะได้รสชาติแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆเนาะ แบบไทยๆนะคะ ลองดูค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ถูกอกถูกใจแน่นอนจ้านะคะ อีกหนึ่งเมนูทำง่ายๆค่ะ ต้มซุปไก่ค่ะ ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ